ผู้ละ10 บาท 5 บาทก็ได้เนาะ บัดนี้ ในตอนนี้จับเข้าเรื่องตามเรื่องน้ำตาแลงนะก้าวเน้นแดงลูกใจมีต่อคดี แสดงเรื่อง ได้ไกลเมืองนี้บ้านมาตุภมกุมบ้านเก่าไกลจากกุมลำเนาเข้าสุกลงมงนาเรียนรู้ศาสตร์ศิลป์ โยมไม่ยงก็ยังตกบ่สิ้นแม่นได้อยู่กรุงศรีขอบอยากเป็นเมธีจังในนี้เมืองบ้านนะ บ่สำราญปันใดแล้วอันแนวเนียนเขียนทองฝงกะยมพี่น้องคงโหสุ นะ แม่นมาลำบากล้นนั่นทองบนสาธยายนอนตื่นสายบ่ทันการตื่นแต่มันบ่ทันแกงนะ รีบจัดแจงในตีหาถึงเวลาบิณฑบาตบ่ได้ขาดดีเดียนแนวทองฝากกัน นะ ได้ขนมข้าวต้มส้มเสินดีใจมือบ่ไปกะจำโบดประกาศแคลนแสนกลุ่ม ซุ่มงำไปเล่นเมืองหลวงเสียนตาเม็นฝนตกจะต้องพาเวทนายิ่งล้นหนาวสะบันดอกสันสาย แม่นว่าลำบากกายคอยอยู่กันไป ยุ่ง เพราะสนใจในตั้งเรียนดอกมันเพียนบ่มีการ นับแต่นี้มึงบ้าน10 กว่าปีมิตรสิลีเคยพยายามอยู่สองที่แต่สอบทูอีกได้มาเรียนตั้งแต่ดู นะ คิดว่าลูกหลายคนเขาคงพากันเลี้ยงสองเขือบ่เกินขาดมวนหมู่ญาติพี่น้องคงต้องนอกลำเล่มนะคิดว่าจูมอเพเตกบ่ปันใดเปลี่ยนน้ำใจเจ้าของเองอยู่ดอกที่ตอนนี้นะเรียนบาลีก็สมน้ำพอเรียนสามกระสอบพันฝากแต่เขาขึ้นสู่บ้านตนคอยอยากบ่ไป ในตอนนั้นพอเรียนสามกระสอบได้เลยบวชเป็นสงฆ์มีญาติโยมอุปถัมภ์ช่วยเหลือยังดีล้นนะมีนายพ้นเป็นยงคำอุปถัมภ์ในเรียนต่อว่ามันดีกว่าแม่พ่อผู้บังเกิดอีกทำตนคอยได้คิดไป นะ โยมไม่โยมผิดหรือถูกบอกว่าได้ ไปกะสร้างกันลืมตัวเป็นเจ้าหัวหรือโยมกระดังเดียวเราคือนั้นนะเกิดเป็นมามีเมาอันคำเล่าเมตแต่น้อยมีแต่ไตอ้อยต่อยมาน้อยในเสินสูง กาคิดว่าสิมุมจากดินดินนิสันอยู่มานั้นในหลงตัวคิดว่าเป็นไทยซ้ำนะย่านตัวดำมาขึ้นบ้านแสนลำคันพวกน้องนงสั่งแม่ป้าพอลุงสกกระปกหกเกียนเมื่อบ้านบ่สบาย บ่ยังยับยังไงขึ้นสู่ภูมิสถานแสนเบิกบานอยู่เมืองหลวงหมู่คนกะโยยอง นับแต่ของเพิ่นผ่าหลายพรรษาในเรียนเรากาเลยจบประโยคเก่า สมแม่ นางมโน ดอกนาง สถาน